เว้ยมึงคิดสภาพมึงนั่งไปกับคนรู้ใจมึงแล้วมึงอ่ะมีเขาอยู่ข้างๆก็ฟินอยู่นะ
เฮ้ย
เราเอ้ยอะไรของมึงมึงมาเขินอะไรของมึง
ในรถเลยอะ หมายถึงว่าแบบ หมายถึงคุยกันเนี่ยทำ
อ๋อ
situation อะไรบางอย่างในรถกัน
เออทำจะคุยกันไง
เออก็คุยกันไงโอเคมา
เนี่ย คนดูไม่จะคิดลึกเนี่ยกูคิดลึกไปแล้วตอนเนี้ย
วัดเลยแล้วกันทุกคนอย่าลืมแดบกัน
เออ
เออ
เฮ้ยแว่นมาจากไหนวะ
ยอด เออ
ไม่รู้
สุดยอดเราอยู่ในยุคสมัยที่ social distancing มากขึ้นกับการออกรายการที่ไปอยู่ในรูปแบบของเชิงออนไลน์วันนี้เราอยู่กับ
ครับ
imhavingabadday
<laughs> เสียงอะไรวะ
นี่ล่าสุดเห็นคุณเข้าไปอยู่ในค่ายเพลงแล้วเนี่ยใช่ไหม
เห็นด้วย ใช่ครับ
ใช่ครับค่าย
ใช่ครับ
ค่ายอะไรครับค่าย
ค่ายเพลงครับ
กักกันเนี่ยแหละครับอะไรนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยล่าสุดไปอยู่กับอะไรนะไมโครเวฟใช่ไหม
เล่น ไมโครเวฟ
มาโครเวฟไม่ใช่ไมโครเวฟ
ไป
ไมโครก็ดีครับมีคนดูแลดีครับเหมือน Jiva กับเราโสดมานานแล้วเหมือนมีแฟนดูแลครับตอนนี้ดูแลทุกอย่าง
เออเรียกว่ามี
เออ
<laughs> เออโอเค
อะไรเรา
ก็ได้
อะไรวะ
ดีแล้วดีแล้วกูว่าอธิบายดีแล้ว
<laughs> จริงดีดี
เอาได้ถามนะจริงจังหน่อยมันต่างกับตอนที่มีค่ายกับไม่มีค่ายไหม
อืม
ต่าง
ต่างไหม
ต่างเยอะเลยครับ
ต่างต่าง
แน่ๆอย่างแรกนะครับก็คือในสุดเราก็มีงบ MV เราจะได้ไม่ต้องธุรกิจครัวเรือนแล้ว
หาเจ็ดด้วย
<laughs> อีกอย่างหนึ่งคือเขาช่วยเรื่อง CONTENT อะไรเยอะมากเลยจากเมื่อก่อนที่เราต้องทำเพลงแค่ต้องทำ MV เราก็ต้องคิด marketing
เออ
อ่า
ด้วยต้องทำ CONTENT แทรกทำ teaser ทำอะไรแต่อันนี้มันคือเหมือนเราทำเพลงแค่ทำ
เออ
MV แล้วจู่ๆเขาก็มี CONTENT อีกเป็นร้อยเต็ม
ล่าสุดนี้เพิ่งออกเพลงไปล่าสุด
ครับ
Perfect Afternoon เพลงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับ โอ้โหเพลงนี้ผมรู้สึกว่าช่วงนี้กูพูดประมาณ100
ที่จะ
กว่ารอบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรกูชินแล้วกู
เออ โดนถามไปกี่รอบอะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ศิลปินทางการอ่ะเนี่ย
ชอบพูดกับไม่ได้ ศิลปินในทางการเนี่ยง่ายๆคือเพลงนี้มันเกิดจากพี่ชายที่เราสนิทคนหนึ่งกูเริ่มเหมือนเดิมเลย
เออ จริง
เดี๋ยวก่อนนะคนเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย
ที่เราสนิทคนนึง คนเดิมที่เราสนิทน่ะโอเว่นก็เคยเจอคือเรื่องตลกก็คือเขาอะไปชอบสาวคนหนึ่งเคยเจอกันคนนี้แม่งใช่ว่ะแล้วก็ follow IG
อืม
อ้าว
ไปแล้วก็จะเริ่มจีบไงแต่ว่า พี่ชายกู
เอ้ยเมื่อกี้มองอะไรวะ
ดูมันรอดักหน้าบ้านหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> ตลกก็คือพี่ชายกูพอชอบเขาอยากจีบแต่แกก็จะมีความเท่อะความเท่นี้ว่าเฮ้ยกูเป็นคนจีบไซเบอร์ไม่เก่งกูต้องจีบแบบ traditional way เท่านั้นเว้ยที่แบบเออกูต้องเจอหน้านะแต่
อ่า ต้องมีความอนาล็อกอะนะ
ตอนแรกเอออนาล็อกหน่อยต้องเจอหน้าแบบคุยแชทคุยโทรศัพท์ไม่ได้ด้วยนะเพราะกูถามว่าถ้าคุยแชทแล้วมันไม่ work ทำไมไม่คุยโทรศัพท์เขาบอกว่าไม่ได้ต้องเจอหน้าเท่านั้นแกก็เลยไปคิดแผนมาว่ารู้สึกว่าจะเอออยากจะไปเดทด้วยกันไงสรุปแกก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวไปรับเนี่ยเราไปกินข้าวด้วยกันเราไปกิน
คิดแผนเลยเหรอ
องุ่น
ข้าวในรถด้วยนะไป drive thru ไปแม็ก drive thru กินข้าวไปซื้อกาแฟขับรถเล่นอยากเข้าเมืองใช่ไหมขับเข้าเมืองไปเลยอยากออกเมืองขับออกจากเมืองแต่เราอยู่ในรถใช้ชีวิตอยู่ในรถอย่างเดียวแต่ว่าข้อดีคือเราได้อยู่ใกล้กันไงเออเราได้อยู่ใกล้กันไงเว้ยมึงคิดสภาพมึงนั่งไปกับคนรู้ใจมึงแล้วมึงอ่ะมีเขาอยู่ข้างๆก็ฟินอยู่นะเราเอ้ยอะไรของมึงมึงมาเขินอะไรของมึง
อ่า โควิดอะนะ เออเออ เฮ้ย ในรถเลยอะ หมายถึงว่าแบบ หมายถึงคุยกันเนี่ยทำ
อ๋อ
situation อะไรบางอย่างในรถกัน
เออทำจะคุยกันไง
เออก็คุยกันไงโอเคมา
เนี่ย คนดูไม่จะคิดลึกเนี่ยกูคิดลึกไปแล้วตอนเนี้ยจนมาจบที่ว่าพอช่วงเย็นสมมติเราอยู่บนทางด่วนแดดมันจะลงประมาณ45
เออ อ่าใช่ใช่ช่วงประมาณ 5 โมงแสงสวยอะไรประมาณเนี้ย
เขียวเหลือง เอ มึงคิดว่าแบบมึงขับทางด่วนกลับเนี่ยจากแบบกรุงเทพเข้ากลับมาที่นนทบุรีแม่งคือสวยมากเลยนะฟินฟินมากแล้วรถก็ไม่มีมันก็เลยเป็นเหมือนแบบ
อืมอืมอืม อ่าฮะ
PerfectAfternoon ของเราทั้งสองคนก็เลย
อันนี้คำนี้มาจากพี่คนนั้นน่ะหรือว่ามึงฟังแล้วมึงค่อยมาเรียบเรียงอีกทีหนึ่งอ่า
ได้คำนี้ กู คิดแล้วกูก็ฝันไปเองเพราะตอนแรกกูก็เชียร์เขาไงฟังแล้วอินว่ะมันก็จะว่าอุ้ยมันโรแมนติกจังเลยเว้ยก็เลยว่าประมาณนั้น
อืมก็คือได้ inspire มาจากพี่คนนั้นที่น่าจะหลายเพลงแล้วจากพี่คนนั้น
ใช่ เฮ้ยตอนนี้เพลงเดียว
อ๋อเพลงเดียวเพลงเดียวเพลง
อยากหลายเพลงอยู่นะช่วงหลังเรื่องราวตัวเองมันน่าเบื่อแล้วไง
เห็นคุณล่าสุดนี่แต่งเพลงแต่ละทีต้องมีคำว่า
ครับ
night ตลอดเลยนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
เขาเรียกว่าใส่ Easter egg ไง Easter egg nice ไง
อ่าอันนี้คือตั้งใจฮะอันนี้ตั้งใจฮะ
ชื่อไนท์ไงโอเว่น ตั้งใจตั้งใจ feel so nice to be with you ไงตั้งใจไง
ไอ้นี่ล่าสุดนี่คุณ Jiva ไม่ได้อยู่ไทยแล้วนี่ใช่ไหม
ครับอยู่ดาวอังคารตอนนี้อีลอนมัสก์พามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ตอนนี้อยู่
อ๋อ
ไม่ได้อยู่โคลัมเบีย
ที่ไหนอะลอสแองเจลิสหรืออะไรนะ
ครับตอนนี้อยู่ลอสแอนเจลิสครับ
ไอตอนที่ทำเพลงตอนนั้นยังอยู่ไทยด้วยกันหรือว่าแบบ Jiva ไปอยู่ LA แล้ว
อยู่คือตอนแรกอะฝันไกลมากโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปอเมริกาไม่ก่อนไปอเมริกาใช่ไหมเราจะแบบไอ้ยทำเพลงเสร็จตอนนี้แล้วก็ทำ
ฝันไกลคืออะไรวะเออ เออเออ
อืม
MV แล้วอะไรทุกอย่างกัน <laughs> สรุปคือทำเพลงเสร็จก็คือจะไปแล้วไม่มีเวลาทำ
อืม
MV แล้วคือมันก็มีนิดนึงแต่รู้สึกว่าถ้าทำก็คือมันก็จะเร่งจัดก็เลยคิดว่าแบบไหนๆจะมาอเมริกาแล้วลองมาทำที่นี่ดีกว่า
อืม
ยากไหมยากไหมกับการถ่าย MV อ่ะ
ถ่ายอะมันไม่ยากหรอกที่ยากมันก็คืออยู่ที่วางแผนว่าถ้าวางแผนดีแล้วไม่มีปัญหาแล้ว
ใช่ใช่
อืมอืม
รอบนี้มีประชุมนะเว้ย
เฮ้ยสุดยอดที่ผ่านมาคือมึง
เออ
กูแวร์กู
ทำเซอร์มากเลยอะ
มีประชุมมี Excel ด้วยว่าจะไปที่ไหน1 2 3 4ทำไว้ให้
เออ
สุดยอด
วันประชุมวันแรกกูแวน Jiva หลับ
เอาไหม time zone มันต่างกันด้วยไง
ตามโทนมันต่างกัน
ตอนประชุมตอนนั้นกี่โมง
ตอนนั้นกลางคืนไทยได้เป็นเช้า Jiva ไม่ใช่ใช่กลางคืน
อ่า
คือมันควรจะประชุมแบบ
ช่วงมันก็เลยเหลื่อมเหลื่อมกันไง
7 หรือ8 โมงเลยอะกูตื่นทีก็9เลยจบจบไป
ได้เริ่มกัน ใช่ใช่
เออจบจบไปกูไม่ประชุมแม่งเลย
ไว้ก็เดี๋ยวก็ประชุมอีกรอบ
แต่ว่าสุดท้ายได้ประชุม
อ่าอ่า
4คนพอดีมีพี่บูมาพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะพี่บูเป็นคนที่มาช่วยถ่ายที่อเมริกาอะไรเงี้ย
อ่า
You made my heart melt by the afternoon light. Is there any way to make it feel right?
ผมชอบอะไรครับ
ผมชอบไอ้ตรงนี้มากเลยนะช่วงเปิดเพลงมาตอนแรกที่คุณเล่นกีตาร์คุณ Micky แล้วก็มีอะไรนะน้องน้องชื่ออะไรนะที่เป็นนกอะเกาะอยู่อะ
อ่า เดซี่กับซัมเมอร์เดซี่เกาะอยู่กีตาร์
เดซี่กับซัมเมอร์ ล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าหายไปแล้วนะตัวหนึ่งที่ไปเที่ยว
ฝากพี่โอเว่นขึ้นโปสเตอร์ด้วยนะ แต่เข้าใจเลี้ยงนกเราก็ต้องทำใจไว้ลึกๆแหละแต่ก็เป็นห่วงมัน
ล่าสุดนี้นกคุณไม่ได้ชื่ออะไรนะเดซี่หรือซันนี่แหละชื่ออะไรอีสร้อย
อ๋ออีซอยนี่คือตัวแรกที่กูเจอโอเว่น
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยชอบชอบชอบ
ก็คือวันที่เดซี่หายเว้ย
เออ
เราก็คือเราด้วยความเป็นตอนนั้นทุกคนไม่มีใครอยู่บ้านพ่อกูอยู่บ้านคนเดียวแล้วมันหายตอนที่พายุมาแล้วนกมันปีกมันไม่ได้ใหญ่พอมันไปตามลมทีนี้แล้วมันไปตกหน้าบ้านกูซึ่งหน้าบ้านอ่ะพอถ้าข้ามบ้านญาติไปอีกทีมันจะเป็นที่ราบอ่ะที่ราบที่แบบบ้านเขาทำสวนทำอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วกูก็ไปขอเขาเช็คที่สวนว่ามีนกเราไหมเปิดรูปให้ดูสรุปเขาก็มาพูดว่าเนี่ย
เออ อืม อ่าอ่า อืมอืม
2-3 เดือนก่อนอ่ะเจอนกตัวนึง
เฮ้ย
เนี่ยพันธุ์เดียวกันเลยสีเหลืองแก้มแดง
โอ้โหหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่แล้วกูก็แบบเฮ้ยใช่ของผมหรือเปล่าเขาบอกเอ้ยมันก็หน้าตาเหมือนกันคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรเว้ยกูไม่ได้คิดว่ามันจะโชคดีเจอกันอะไรกูก็คงไม่ใช่อาจจะเป็นตัวอื่นแหละแต่ก็ดีแล้วมันมีคนเลี้ยงคือตอนนั้นน่ะไม่ได้ไปดูกูให้แม่แฟนแล้วก็พ่อไปดู
เออ เออ เออเออ เออเป็นคนละตัวแหละ อืม
ไปดูไอ้นกตัวนั้นแต่กูเดินหาเดซี่อยู่ใช่ป่ะก็เป็นห่วง
อืม
ถูกแม่โทรมาซันนี่จริงๆด้วยลูกซันนี่จริงๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วกูก็ไปดูแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเปลี่ยนชื่อเป็นอีสร้อยแล้ว
เออ หลัก
แล้ว ชื่อเป็นอีสร้อยแล้วแบบมันทั้งดีใจทั้งแบบเดซี่หายเจอซันนี่ซันนี่เปลี่ยนชื่อแล้วเขาก็กลายเป็นกลัวเราไปแล้วเขารักเจ้าของใหม่ไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลี้ยงตั้งหลายเดือนแล้วไง
จริงเหรอ
อะไรเนี่ย
เศร้า แล้วสรุปคือได้คืนไหมไอ้อะไรนะน้องซันนี่ปะ
ซันนี่ไม่ได้คืนเขาทำใจไม่ได้เขารักไปแล้วไงเราก็เข้าใจว่าเขาช่วย
เออ แล้วซันนี่ก็คือรักเขาไปแล้วเหมือนกัน
ใช่เขากลายเป็นอีสร้อยไปแล้ว
จบแล้วอีสร้อย
<laughs> กูยังมีรูปอยู่เลยตัวใหญ่ตัวอย่างอ้วนเลยโชว์ให้ประชาชีดูเนี่ย
เลย
นี่ยังอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอออีสร้อย
เนี่ย นี่คือสภาพอีสร้อย
จากน้องซันนี่สู่อีสร้อยสุดยอด
ดูดิ ตลกโคตรตลกเลย
งงดีอะนะ ก็ยังดีอย่างน้อยเขามีที่อยู่
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเป็นตัวผู้
เออ
ใช่กูรู้สึกดีกู grateful ไหมตอนนี้เป็นห่วงไอเดย์อย่างเดียว
ล่าสุดอาจจะเจอน้องเดซี่จะเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไรเดีย
อีแหวน
อีแหวน <laughs> ไอ้สร้อยแหวนอะ
เอออีสร้อยอีแหวนมาครบเลย
เออได้อยู่นะ
Does it feel right? I can't get you off my mind. Yeah, yeah, yeah. Does it feel nice? The feeling of my arms. Yeah.
อืม
Does it feel right I can't get you off my mind มันเป็นความรู้สึกที่ถูกหรือเปล่าว่าที่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้คือรู้สึกว่าตอนนั้นที่พี่คนนั้น
เฮ้ย พี่เอป่ะพี่เอ
เขา พี่เอตอนที่พี่
อืม
อืม
เอแอบชอบอะรู้สึกว่าเขาจะพูดเรื่องผู้หญิงเนี่ยทั้งวันทั้งคืนมันเป็นแบบเรา crazy เราคลั่งรักจริงๆอะ
อ่า feel ไอ้เต้าข้างรักอะไร
ไอ้เต้าข้างรักแบบมันเฮ้ยมันความรู้สึกที่ถูกหรือเปล่าที่เราจะมีเขาอยู่ในหัวอย่างนี้ตลอดเวลาอย่างที่
อืม อ่า
Jiva เคยพูดมัน feel เหมือนแบบ butterfly in stomach แต่กูจะไม่เกี่ยวกับท้องกูจะเกี่ยวกับหัวซะมากกว่าสมองไม่ค่อยดี
อ่า
โอเค
ยังไงวะ
แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์โอเว่นวันนี้หลัง
โอเค
แล้วก็
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นกันแหละกูเข้าใจเอาไปเอาไง
<laughs> ไม่ตื่น Does it feel nice the feeling of my arm รู้สึกว่าอยากจะเชื่อมอะไรเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายตัวเองอ่ะคือ
โอเค
arm อ่ะจริงๆอ่ะไม่ได้มีความหมายอะไรคือแค่รู้สึกว่าอยากให้เป็นอวัยวะอะไรก็ได้ที่มันลงคำพอดีแล้วสวยพอดีก็คำว่า nice รู้สึกว่าอยากใช้เพราะว่าแฟนชื่อ nice พอดีก็ สิ่งที่มันนะ
เอ้าไอ้เต้า เดี๋ยว
<laughs>
อะไรวะ
หลัง มีอะไรแม่งแดบอย่าง
<laughs> เดี๋ยวไปก่อน
เอาโอเคสรุป
นั่นแหละก็
verse หนึ่งให้ฟังหน่อย
อย่างที่บอกสรุปว่าหนึ่งก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ถูกหรือเปล่าที่จะรู้สึกว่ามีเขาอยู่ในหัวตลอดนี่ถามตัวเองและอีกอันนึงคือถามอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยรู้สึกดีเปล่าที่แบบ
อืม
อยู่ใน
อยู่อ้อม
เป็นความเพ้อ
อ้อมกอด
แขนของฉันเป็นความเพ้อเพลงนี้มันจะเพ้อเพ้อหน่อยไง
อะนะ ก็คือแบบเหมือนตอนแรกก็ปูมาให้ก่อนเลยว่าแบบว่าเหมือนเราเพ้อหรือว่าเราคลั่งรักใครบางคนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปติดตามต่อในช่วง pre-hook ต่อไป
อืม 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 อ่า
'Cause what you do just give me a clue about how you feel about me. And I keep melting on you every moment in this afternoon.
อา ตอนนี้ดู
ใช่ไหม
just give me a clue about how you feel about me ตอนนั้นน่ะพี่ชายคนนั้นน่ะอย่างที่บอกพอเขาเริ่มคลั่งรักแล้วเขาจะมีความ
ไอ้เต้า
เยอะว่าการที่ทำ
ตาวอีกแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
การที่เขาทำแบบนี้เขาพยายามจะสื่ออะไรหรือเปล่าว่าเขาแคร์หรือว่าเขาชอบเราหรือเปล่าเช่นสมมติกูเอาน้ำไปให้มึงอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้มึงคิดได้ว่าการที่กูเอาน้ำไปให้มึงทุกวันทุกวันหรือว่าเอาอะไรมาให้ไปรับไปส่งมันอาจจะบอกบ่งบอกหรือเปล่าว่ากูชอบมึงแต่กูไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขารู้สึกว่าบางทีก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าการที่เขาทำแบบนั้นหมายความว่าอย่างนั้นเฮ้ยการที่เขาทำแบบนี้เขาอาจจะชอบเราหรือเปล่าเขารู้สึกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันกูเลยแบบรู้สึกว่า
อ่า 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 อืม
what you do just give me a clue ก็แบบเฮ้ยแบบ มันการส่งซิกอะไรหรือเปล่าว่าฉันรู้สึกงี้กับเธออะไรส่วนช่วงท้ายก็ and I keep melting on you every moment in this afternoon ฉันก็นั่นแหละ keep ละลายอยู่กับเธอแค่รู้สึกว่าที่ไทยอ่ะคืออย่างที่บอกกูไม่
อ๋อมันร้อนแหละกูเข้าใจ
ใช่มันร้อนมากมัน
ถูก
<laughs>
โอเค
เธอร้อนเธอฮอตมากบ้านเราอ่ะเพลงสมัยก่อนที่เราฟังมันจะใช้คำว่าละลายเยอะมากเลย
อ่า
ใจมันหายละลายละลาย get อยู่ปะ
ไล่ไล่ไล่โอเค
เออกูก็เลยรู้สึกว่าคำว่า melting มันเหมือนแบบกูใจละลายละลายไปหมดแล้วแบบเคยแบบ
อ่า
หลงรักใครแล้วมันละลายไปแล้วอ่ะคลั่งรักกันแหละก็
อืมอืมอืม
มันก็จะต่อกับ every moment in this afternoon เนี่ยก็คือกูละลายตลอด
อืม
ทั้ง afternoon นี้เลย
จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเท่าที่ฟังมันมีความเป็นไทยสูงนะถึงมันจะเป็นเนื้อเพลงอังกฤษอะรู้สึกมันมีแบบ
อืม ใช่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 เราใส่ไลฟ์สไตล์ไทยๆเออ
ฟังแล้วแบบเออแม่งไทยมากเลยช่วยสรุปให้ฟังหน่อยพี่ Micky กับท่อน pre-hook ที่จะสื่อในตอนนี้
ก็ถ้าสรุปรวมๆก็คือการที่เราขับรถอยู่ด้วยกันและการที่เธอส่งยิ้มมาเธออาจจะสื่ออะไรอยู่หรือเปล่าแล้วการที่เวลาเธอส่งยิ้มมามันทำให้ฉันละลายตลอดเลยทั้งช่วงบ่ายช่วงเนี้ยอะไรอย่างงี้
อ่า
เออ
ยอดยอดมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กสมุนิกปิ๊กปักอะไรวะ
เออ
You made my heart melt by the afternoon light. Is there any way to make it feel right? I've been thinking of you all day and night, 'cause it feels so nice to be with you.
โอ้โหท่อนฮุกที่ผมได้ฟังเนี่ยมันมีความแบบน่ารักสมุนุกปุ๊กปิ๊กไอ้เต้ามากเลยนะพี่ Jiva ช่วยแปลให้ฟังหน่อยครับ
You make my heart melt by the afternoon light ก็คือเหมือนย้อนมาจาก pre-hook เมื่อกี้ก็คุณทำให้หัวใจฉันละลายในภายใต้
อืม
ละลายละลาย
แสงแดดช่วงบ่าย เออไอ้เต้าอีกแล้วอ้าว
เออ
Is there any way to make it feel right มีวิธีไหนที่จะทำให้มันรู้สึกถูกต้องไหม เพราะว่าฉันน่ะ I've been thinking of you คิดถึงเธอตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน
อืม อืม
Cause it feels so nice to be with you เพราะว่ามันรู้สึกดีมากๆเวลาเราอยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
สุดยอดโอ้โหนักข้างรักแล้วเป็นไงกับท่อนฮุกนี้ในฐานะที่เป็น
ใครก็ได้
Producer ในเพลงนี้ครับพี่ Jiva
ท่อนฮุกนี่ครับบอกเลยโคตรลิดอะไร
ก็หมายถึงในมุมมองของ Producer หรืออะไรง่ายๆมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรจุด
อืม
peak หรือจุด punchline มันก็จะเป็นท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยแบบคนจำเยอะ
อา
ท่อนฮุกนี้
หรือว่าคนฟังเยอะ
รู้สึกว่าคอนเซปต์สำหรับเพลงที่ชอบที่สุดคือการที่จังหวะเพลงมันหยุดเยอะรู้สึกว่ามันเป็นท่อนฮุกที่เนื้อเพลงมันเยอะใช่ไหมเราไม่ได้ร้องวนไม่กี่ประโยคเลยรู้สึกว่าการที่พอเราเล่าเรื่องยาวนิดนึงอ่ะก็เลยชอบให้เพลงมันมีจุดหายใจเยอะถ้าลองไปฟังดูอะเพลงตอนต้นมันมาใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบเรื่อยๆแบบอู้แสงแดดอะไรยามบ่ายกำลังฟินๆแบบเพลงมันดูแบบชิลๆอย่างเงี้ยแล้วพอท่อนฮุกมาจู่ๆมันก็เริ่มมีจังหวะเข้ามาก็เลยชอบตรงนั้นของการที่แบบจังหวะช่วงนั้นอ่ะใช้เครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีฟังดูสว่างๆเยอะด้วยรู้สึกว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
contrast ของการที่ท่อนอื่นแล้วมาท่อนเนี้ยได้อารมณ์ดีเลยทำให้ <laughs> รู้สึกว่ามัน
เออ
support กับเนื้อเพลงดีอะ
อืม
Is it right to keep this conversation? We have been just a friend. I just wanna know your feeling inside your chest.
โอ้โห verse สองที่พี่ Micky เพิ่งจะร้องโจยคะเนียงไปโดยที่ไม่ใช่พี่ Micky นะตรงนี้ด้วยนะมา
ลองเจย
มานะครับคลาสภาษาอังกฤษกับพี่นะครับ
โอเคครับนี่เขามีคอร์ส
verse 2นะครับ
ไม่ใช่มีแค่คอร์สดนตรีนะเขามีคอร์สสอนอังกฤษออนไลน์ด้วยคนนี้สุดยอด
อังกฤษออนไลน์
ฝรั่งเศสก็พูดได้นะ
เฮ้ยหมายถึง
นะครับ Bonjour madame ฮะ
เฮ้ยสุดยอด
ไปแค่นั้นหมดแล้วโอเค verse 2นะครับ Is it right to keep this conversation มันถูกหรือเปล่าที่เรายังคุยกันอยู่ตอนนี้แบบการที่เรามี
เออ
conversation การพูดคุยตอนนี้
อืม
มันถูกต้องหรือเปล่า We have been just a friend เราเป็นแค่เพื่อนกันมาตลอดนะ I just wanna know your feeling inside your chest ก็คือ
เนี่ย
แบบเราเป็นแค่เพื่อนกันมาตลอดก็คืออยากรู้ว่าความรู้สึกข้างในภายใต้อกของเราในหัวใจของเรามันคือรู้สึกยังไงแต่คือไม่ได้พูดหัวใจตรงๆก็คือแบบถึงเราจะเป็นเพื่อนกันก็อยากรู้ว่ารู้สึกยังไง
เหมือนกับมาเพ้อกับตัวเองมากเหมือนตอนแรกเพ้อมาด้วยความแบบไอ้ต้าว่าแบบเราคลั่งรักคนนี้พออยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับเอ๊ะหรือว่าเขา
ไม่ค่อยมั่นใจว่าถูกปะวะที่ยังคุยกันอยู่อะไร
เออ ใช่ใช่เหมือนแบบอยากจะรู้ว่าเราจะเป็นในสถานะเพื่อนแฟนหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรเหมือนมันเริ่มมี
อ่าอ่า
การตั้งคำถามกับตัวเองนะพี่ Micky เล่าให้
ใช่ ใช่
ใน story ในชีวิตจริงสำหรับเนื้อเพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
ฟังหน่อย
เฮ้ยกูเหมือนมีพิธีกรสองคนถามมา <laughs> ไอ้ที่ is it right to keep this conversation อ่ะ
อ่าอ่า อืม
พี่คนนี้เขาอยากคุยต่อไปเรื่อยๆคือ conversation ของเขากับคนนั้นน่ะมันคือคุยคุยหายหายเว้ยเหมือนมาหายหายเหมือนได้คุยช่วงนี้คุย2ชั่วโมงแล้วมึงหายไปเลย8ชั่วโมงแล้วกลับมาตอบอีกทีอย่างเงี้ย
อืม โอ้โหหนักขวาแก๊งเหรอ
ก็เลยเขียนใช่หนักกว่าแก๊งกูเลยรู้สึกว่าอยากจะ represent เขาตรงที่ว่าเออมันจะใช่หรือเปล่าถ้าเราจะ keep conversation เนี้ยให้มันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า
We have been just a friend ก็เราเป็นเพื่อนกันมา นี่ก็ตามตรงตัวกับชีวะ แล้วก็สุดท้ายคือ I just wanna know your feeling inside your chest คือกูอ่ะคิด guideline เป็นภาษาไทยก่อนกูรู้สึกว่าแบบอยากจะรู้ความรู้สึกในข้างในอกข้างซ้ายเธอแล้วแต่กูรู้สึกว่ามันแก่มากแต่พอมาอยู่ใช่ป่ะมันรู้สึกมันแก่มันสละสลวยมากแต่พอมาอยู่ในเนื้ออังกฤษเว้ยแม่งดูโอเคว่ะแม่งเท่ดีว่ะก็เลยใช้
อืม อ่าเข้าใจละ อืมอืม อ่า เข้าใจแล้วว่าทำไมกูฟังแล้วกูรู้สึกเหมือนมันมีความเป็นเพลงไทยสูงเพราะว่ามึงแต่งมาเป็นเพลงไทยก่อนแล้วค่อยมาแปลงเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่ง
อืม ไทยเลย ใช่ ใช่ ใช่ใช่เขียนเป็น guideline ภาษาไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยไทยไทยจ๋าๆเลยจากปากตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นฝรั่งอะไรมันก็ดูดีดูดี
อ่า
'Cause you melt my feeling in this afternoon. Then we start on a road trip with you on my front seat, and I keep melting for you every moment in this afternoon.
ก่อนที่จะแปลให้ฟังอยากจะพูดก่อนว่าชอบท่อน pre-hook 2นี้มากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าหนึ่งคือมันเนื้อเพลงมันไม่ซ้ำกับ pre-hook แรกเหมือนในเพลงปกติเขาจะใช้เนื้อเพลงเดียวกันใช่ไหมแล้วอีกอย่างคือรู้สึกว่าใน
อืม อืมอืม
pre-hook เนี่ยมันมีการเล่าเรื่องเจาะจงมากขึ้นอย่างที่ Micky เล่าให้ฟังมาตลอดว่ามันเกี่ยวกับแบบขับรถไปเที่ยวโควิดออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมนั่งรถด้วยกันมันก็เลยรู้สึกว่าการที่แบบเอาเรื่องขับรถด้วยกันเนี่ยมาเจาะจงอยู่ใน pre-hook 2มันทำให้แบบมันมี impact มากขึ้นมัน real มากขึ้นมันไม่ได้เล่า
อืม
อืม
กว้างๆอย่างเดียวก็ถ้าแปลก็คือ
อ่ามัน scope เนื้อเพลงเข้ามา
cause you
ใช่
ใช่ cause you melt my feeling in this afternoon อ่ะอันนี้ก็คือความหมายคล้ายๆ pre-hook ที่แล้ว เพราะว่าคุณละลายความรู้สึกของฉันในช่วงบ่ายนี้ then we start on a road trip with you on my front seat หลังจากคุณละลายฉันแล้ว
อืม
เราก็ไปนั่งรถด้วยกัน โดยที่มีคุณอยู่ในที่นั่งข้างหน้าเหมือนกันเออคือเหมือนเรานั่งด้วยกันอ่ะ
อ๋อ
and I keep melting for you every moment in the afternoon แล้วพอมานั่งด้วยกันแล้ว เราก็ละลายให้เธอต่อไปเรื่อยๆในทุกช่วงเวลาในช่วงบ่ายนี้คือเหมือนก่อนเจอกันเราก็ละลายความรู้สึกให้แล้วพอมานั่งรถไปด้วยกันอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็เหมือนแบบความรู้สึกเหมือนเดิมตลอดเลยไม่เปลี่ยนตลอดทริปที่เราไปด้วยกันเลย
อืม
แต่ช่วง pre-hook นี่คือผมชอบมากเลยนะไอช่วง and I keep melting for you every moment in this afternoon พอฟังท่อนเนี้ยกูรู้สึกว่าทั้งเพลงเนี้ยกูชอบท่อนนี้ตรงที่ว่าแบบฟังแล้วมันอบอุ่นใจมันเหมือนแบบในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่แบบพิเศษอะไรบางอย่างของคนสองคนเนี้ยพี่
ครับ อืม
Micky เล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงพิเศษ Cause you melt my feeling in this afternoon มันก็คือการย้ำแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบประโยคให้เป็นคำว่า cause then we start on a road trip อย่างที่ Jiva พูดเลยคือมัน direct จากเรื่องจริงมาเลยไงว่าอยากจะไป
อื
road trip อยากจะไปอยุธยาไปเขาใหญ่อะไรก็ว่า
ม โอเค
with you on my
โคตร เร็ว
front seat เว้ยตอนแรกจะแบบ with you on my back seat เว้ยเหี้ยแม่งฮิปฮอปชัดๆเลยแล้วมัน
เฮ้ย
ความหมายมันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ได้ <laughs> แค่รู้สึกว่าในเพลงในตลาดมันใช้คำว่า
<laughs>
back seat เยอะเว้ยแล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับความหมายแบบอย่างว่าถูกป่ะ
แล้วถ้าแบบ front seat แล้วแบบปรับเบาะอะไรอย่างงี้ไม่ได้แบบให้นั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยไง
สงสัยขึ้นมา อ๋อมึงอะแก้เอง
<laughs>
คุณเหนื่อยยังวะ
<laughs> มึงแก้เอง ไม่รอกันเลยไม่รอให้เล่นเลยนะครับครับผม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกูตายไม่ได้ไม่ได้ต่อเลย
สุดท้ายก็คือ and I keep melting for you every moment in this afternoon ก็คือรู้สึกว่าจบแบบรูปประโยคเดิมมันสวยเพราะสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นจะรู้สึกกับตัวเองแอบชอบคลั่งรักสุดท้ายมันก็คือเธอก็ melting ฉันตลอด this afternoon นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาท่อนฮุกประมาณนั้นครับ
อืม สรุปกับเพลงเพลงนี้เนี่ยพี่ Micky ช่วยสรุปให้ฟังอีกสักทีหนึ่ง
คือ การที่ผมอยากเล่าเรื่องราวของพี่ชายที่เราสนิทด้วยผ่านเพลงเพลงนี้ครับว่าการที่เขาไปแบบจีบสาวช่วงยุคโควิดเนี่ยที่มันเป็น
แบบมันคืออะไร
new normal ที่มันไปไหนไม่ได้อะมันอธิบายมันเป็นยังไงบ้างฉันรักแบบ
อืม
new normal อ่ะนี่คือคอนเซ็ปต์ของมัน
อืม รักแบบ New Normal โคตรเท่เลย
อืมจริง
เออ พี่เว้นชอบเพลงนี้ไหมฮะ
โอ้โหผมชอบมากเลยครับน้องเดซี่กับซันนี่ที่หายไปในตอนนี้อะไรวะเดี๋ยวก่อน
เอ้า
ไอ้อะไรของมึง
หมายถึงชอบ ชอบชอบชอบมัน
เหมือนจะเล่นมุกแต่ว่าเศร้าเฉย
รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ในมุมมองที่เราก็ใกล้ชิดกันอยู่แล้วแล้วก็ฟังเพลง
อ่า
I'm Having มาหลายเพลงแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเพลงนี้มันเป็นเพลงหนึ่งที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่า I'm Having นะมันไม่ได้โดดเกินไปจากคำว่า I'm Having แล้วก็ด้าน production ทำ MV คือแบบโอ้ยมันเท่นะตอนนั้นผมอยู่ Premiere YouTube อ่ะ
อ๋อพรีเมียร์
ดูอยู่แล้วรู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราเห็นพัฒนาการของวงศิลปินที่เราชื่นชอบแบบมันเติบโตไปอีกระดับหนึ่งแล้วซึ่งในท้ายที่สุดนี้ก็ผมรีมูฟพิน
เออ
ครับผม
โอเคในฐานะเป็นศิลปินในค่าย
อ่า
Microwave นะครับผมพี่ Micky มีอะไรจะฝากไหมในนาม I'm Having
ก็ขอฝากเพลงใหม่ครับ Perfect Afternoon กับเราด้วยนะครับกับ Microwave ด้วยฟังได้ทุกที่แล้วก็ฝากช่อง Journey หน่อยด้วยนะครับอยากให้ลงคลิปบ่อยๆนะฮะ ตอนนี้คือเหมือน I'm having หยุดปล่อยเพลงมึงก็หยุดทำด้วย
ไม่มันช่วงโควิดไงมันช่วงโควิดไงแล้วกูแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะไปถ่ายงานอะไรมันลำบากไง
ที่ผ่านมาก็ช่วงโควิดเหมือนกัน
พี่ Jiva ฝากอะไรหน่อยครับในท้ายที่สุดนี้
ชีวะพูดเลยครับ
ฝากนะครับฝากเติมเน็ตก่อนอะไรอะ Micky ฝากเรื่องเพลงหมดแล้วผมฝากแค่เรื่องสุขภาพนะครับอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะครับวันละ8-10แก้วนะครับถ้าคุณไม่ฉี่ทุกชั่วโมงถือว่าคุณดื่มน้อยไปนะครับจำคำนี้ไว้อย่าลืมดื่มนะครับผมดื่ม
ใช่ อืม ครับ ครับ
ใช่ครับ
ด้วยแป๊บหนึ่ง
นี้
สุดยอดครับทุกคน
ครับ